เอา ตัว จุ จุ จุครับผมพี่น้อง จุครับผม มา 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 มากินนำกัน จุนี่ จุตับ ตับจุเนื้อ กินผู้เดียว แซ่บผู้เดียว เฮ้ <laughs> กินผู้เดียว แซ่บผู้เดียว หั่นหลายเห็นอยู่ เอ้า ตับ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ แจ่วตั๋วๆ นี่ มาครับ ข้าวเหนียว โอ้ อยากกิน ตัว มาพี่น้องมา ครับ มาพี่น้อง ขมอำลำ กินได้ละ กินเดียวนึงเนี่ย บ่กินหลาย กินให้มันหายเซาอยากนะพี่น้อง เอาซื่อๆ บ่แม่นคนกินจุอะล่ะ กินแบบพอให้มันเซาอยาก คืออยากกิน เบิ่งคลิปเขาเจ้ากิน เขาก็อยากกินนำ 30 กีบ พันเนื้อ บ่อยากอัดพริกหลาย แสบท้อง พันกับเนื้อ ผักโหระพาหอมๆ ข้าวเที่ยง ข้าวเช้า มากินบ่าย แซ่บพี่น้อง จุกินยามใดก็แซ่บ พันลงไป พันคำใหญ่ปานนี้ ผ้าขี้ริ้ว สีก พันเข้าไป อื้อหือ จะเอาไปลาบ นี่จะเอาไปลาบก้อย หรือผัดกะเพรา กะเพราเนื้อแซ่บๆ แจ่วดีงัวขมๆ เฮ็ดเอง ใบมะกรูด ว้า แซ่บพี่น้อง กินไปอิ่มไป ตอนนี้ล่ะ หากินข้าวแล้ว ว่าไปหาเฮ็ดเวียก พายุเข้า เข้าหน้าฝนล่ะ ฝนตก อึ่งก็ออก คนก็ได้กินอึ่ง ฝนบ่ตก อึ่งก็บ่ออก ก็บ่ได้กิน สมัยแต่ก่อนกิโลละ 80 บาท 50 บาท คุมื้อนี้กิโลละพัน 500 800 ตามไซส์ 1,000 ก็ไข่เต็มท้อง 500 ก็คละไข่ น้ำซ้ำ ได้อึ่ง อึ่งเผาผสมอึ่งย่าง <laughs> อึ่งมันแพงพี่น้องครับผม อยากกินอยู่ดอกแต่หั้นบ่มีปัญญาซื้อ พี่น้อง มีปัญญาซื้อ แพงหลาย ของแซ่บคือว่าแหละ สมัยตะกี้ถืกๆ คุมื้อนี้อันโซเชียลอาละวาด คนเฮ็ดยูทูบก็ไปกินอึ่งหลาย กลายเป็นอึ่งมีราคา จั่งซี้ล่ะพี่น้องครับผม ตามกระแส ตามยุค ตามสมัย แต่กี้ไผสิมากินอึ่ง เด็กน้อยเกิดเมื่อวานกินอึ่งบ่เป็นเด้ คันบ่แม่นรุ่นผู้ทงผู้เฒ่า มื้อนี้กินเป็นเบิด ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับพี่น้องครับผม แซ่บๆ ครับผม ซอยจุ๊ กินผู้เดียวก็กินได้ส่ำกิน ปอนคิดอยาก กินได้บ่หลายดอก กินแบบคิดอยากกิน กินเฮาพอได้ให้มันหายเซาอยาก เอาไปเฮ็ด ก้อย บ่ก้อยก็ผัดกะเพราเนื้อ ตอนบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เอาไปก้อย บ่ก็สิเอาไปลวกจิ้มแซ่บๆ กินนำปังปอนด์โลดนะพี่น้อง ไปนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ